พี่ดา
ฮะ
เฮ้ยเราจะไป
กลัวผมพังอย่างเดียว
ไปเอากาแฟอะไร
ฮะ น้องไม่กินกาแฟ
ไม่กินไม่เนี่ยชาเขียวอะไร
น้ำเปล่าให้น้องกินน้ำเปล่า
อยากกินแต่น้ำเปล่า
ให้น้องกินน้ำเปล่า
นี่ไปไหนเนี่ย
ไปเล่นอะไรก่อนไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันคิวนานไง
อ๋อนี่เดี๋ยวเขาจะเล่นเครื่องเล่นอะไร
ใช่ใช่
เอาแล้วเราไม่ได้ซื้อบัตรเครื่องเล่น
เราซื้อแค่บัตรผ่านค่ะเราไม่รู้ว่าน้องเล่นอะไรมั่งอะ
ถ้าเรา
อาจจะเล่นแค่อย่างเดียวก็ซื้อได้
ไม่น่าเล่น
เราเลย
ไม่ก็พี่เนทจะมาเล่นอันนี้ไง
ไปเลย คือเทิร์นกลับจ้า